พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ผ่านไปหนึ่งกลิ่นอีฉันมีสามกลิ่นเพราะอีฉันต้องการให้ทุกคนวนสามครั้งนะคะแต่ถ้าจะให้ดีวนทีเดียวเลยสามขวดนะจ๊ะให้มันผสมกัน พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือทุกคนมีสามกลิ่นเสร็จแล้วก็พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือแต้มเข้าไปค่ะทุกคน นะคะใส่เข้าไปค่ะ หอมหอมอ่าอ่านะคะทุกคนคะ การ วันนี้นะจะเล่าเรื่องน้ำหอมให้ฟังโอ้มันสะใจจริงๆน้ำหอมไม่ได้ว่า ไปขูดขอหวยหรือไม่ใช่ว่าคุณจะต้องถูกหวยนะคะ บางคนไม่ได้ทำบุญมาเกี่ยวกับเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่ คุณเอ้ยคุณก็จะไปหวังแต่หวยแต่ลอตเตอรี่แต่หวยแต่ลอตเตอรี่คุณก็ลืมขอโชคขอลาภด้านอื่น อีฉันเนี่ยค่ะไม่มีดวงอันนี้พูดเรื่องจริงไม่มีดวงเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่เลย แต่อีฉันมั่นใจว่าอีฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อมันทุกงวดค่ะซื้อเอาไว้นะคะเมื่อไหร่เมื่อนั้นมูให้สุดแล้วไปหยุดที่รางวัลที่หนึ่งเอออีฉันเป็นอย่างนี้แต่ในระหว่างการเดินทางที่จะไปถึงรางวัลที่หนึ่งทุกคนค่ะเราก็ต้องมูระหว่างทาง ถูกต้องไหม โอ้ถ้าเกิดไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้ก็เจ็บกันนะสินะคะก็เจ็บละสิเพราะฉะนั้นอีฉันไม่รอ เมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่รอค่ะไม่รอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะกิ้งน้ำหอมขอโชคขอลาภอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะแล้วอีฉันนั่งข้างแม่นางกวักอยู่นะคะตอนนี้ จะบอกว่า มันมีความรู้สึกมันจะได้เงินอ่าจะเล่าให้ฟังมันมีความรู้สึกว่ามันจะได้เงินทุกคน เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามันจะได้เงินอีกแล้วอ่ะทำไมเซนส์ฉันมันต้องแม่นสิอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นหวยรวยเบอร์หรืออะไรทุกคนแค่นั้นแหละอีฉันอธิษฐานจิตเลยเพราะมันรู้สึก โอ้ยตื่นมาสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิเสร็จใช่ไหมทุกคนกิ้งน้ำหอมกิ้งน้ำหอมอ่ากิ้งไปอ่ะสวัสดีจ้าอาจารย์นาไทยนะคะสวัสดีแม่การสวัสดีทุกคนนะคะอีฉันก็กิ้งน้ำหอม โอ้ยทุกคน จะเล่าอะไรให้ฟัง อีฉันบอกเลยว่า มาการันตีแบบมาการันตีเซนส์หนูหน่อยเถอะหนูรู้สึกว่าหนูจะได้เงินแสนน่ะเงินแสนเงินล้านเงินแสนเงินล้านเงินแสนเงินล้านวันเดียวอ่ะคิดอย่างเงี้ย วันนี้วันเดียวเลย ต้องได้เงินแสนเงินล้านเงินแสนเงินล้านรู้สึกแบบนั้นเลยทุกคนรู้สึกจริงๆวันเดียว วันเดียวเลยจ้า เงินแสนเงินล้านบางคนอาจจะทำทั้งชีวิตก็ได้หรือเดือนหนึ่งปีหนึ่งอีฉันขอวันเดียวนะคะอีฉันขอวันเดียวจริงๆพูดเล่นไม่ได้โกหกไม่ได้นะจ๊ะบอกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวโดนยึดคืนอีฉันก็แบบว่าเฮ้ยมีความรู้สึกอะมีความรู้สึกอะ ก็อธิษฐานแล้วก็มีแบบ บ่นพอนิดๆแม่ แม่ หนูก็อยากได้เหมือนคนอื่นนะแม่อะไรอย่างเงี้ย เออนะแม่อย่างงี้ก็อ้อนๆไปมีน้อยๆแม่ไม่น้อยหรอกแบบอ้อนแม่นิดๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ <coughs> มันรู้สึกอะ แล้วมันก็ไม่ถามเป็นคนไม่เอ๊ะ รู้สึกแล้วมันจะได้จากอะไรวะอย่างเงี้ยไม่มีเอ๊ะ ทุกคน วันนี้ วันนี้วันเดียวชนิตา มีเงินโอนเข้าบัญชี เดี๋ยวแป๊บนึงนะนับนิ้วแป๊บนึง เก้าแสนบาทกรี๊ด ไหมคะ <laughs> โอ้ แม่เจ้าวันนี้วันเดียวชนิตามีเงินโอนเข้าบัญชีโดยประมาณ โดยประมาณอาจจะเกินกว่านั้นไม่ต่ำกว่านั้นนะคะเก้าแสนค่ะเก้าแสนบวกบวกเก้าแสนบวกบวกทุกคนดูเปล่าชนิตาเก้าแสนบวกบวก ทุกคนไม่มูอยู่ไม่ได้แล้วนะคะทำไมอีฉันจะพาพวกคุณมามูน้ำหอมคือมันง่ายไง